S เนี่ยจะสามารถเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับไม่มีทางพลาดเหมือนตัวบันไดเดิมนะครับก็จะทั้งหมด 1 2 3 นะครับสับ มีบลูทูธนะครับโทรศัพท์นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์แล้วหมุนมือเดียวอย่างเงี้ยแพงกว่าเดิมแค่ 10,000 บาทนะครับมีระบบการพลิกคว่ำมาให้นะครับเนี่ยครับ กลางคืนสว่างแสบตาแน่นอนนะครับผมทำโป่งขึ้นมาพร้อมกับชิ้นที่เป็นตัว แบบนี้ครับ สวัสดีครับผมแม็กฟอร์ดนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้ผมจะพาลูกค้าท่านเนี่ยมาชมกับ Ford Ranger XLT 2021 นะครับซึ่งทำการตีโป่งชุด wide body เอาง่ายคือมันแต่งเต็มจนไม่เหลือโครงของรถ 2021 หรือ XLT เดิมๆแม้แต่น้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านไปรับชมกันนะครับว่ามันต่างยังไงและมันใช้งานแบบไหนดียังไงด้วยนะครับผมเชิญรับชมครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยขอบอกกันว่าราคาเนี่ยราคาเพียง 899,000 บาทนะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับถ้าเราเห็นจากภายนอกคือ1ก็คือเพียงแค่เบาะหนังแล้วก็กระจังหน้าใหม่เท่านั้นแต่ที่ผมบอกว่าลูกค้าสุดท้ายก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดกระจังหน้าพวกนี้ขึ้นมานะครับทีนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของตัวนี้เนี่ยว่าเครื่องราคาแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับรถคันนี้ราคาเพียง 899,000 บาทนะครับแพงกว่าเดิมแค่ 10,000 บาทนะครับมีระบบการพลิกคว่ำมาให้นะครับพร้อมทีนี้ตัวนี้ผมทำการเปลี่ยนนะครับหน้าตาทั้งหมดนะครับหน้าตาทั้งหมดก็คือว่าผมทำการใส่ไฟ daylight เข้ามานะครับ daylight นะครับ ไฟ3ขีดนะครับตัวนี้ผมยังทำการเปลี่ยนเป็นไฟซีนอนสีขาวนะครับปกติ XLT เนี่ยถ้าเราขี่กันทั่วไปถ้าเป็นไฟสีเหลืองปกติเนี่ยขี่แทบจะเหมือนกับ เราจุดเทียนวิ่งเลยนะครับจุดเหมือนจุดเทียนวิ่งเลยดีกว่าครับลูกค้าบ่นกันผมก็เลยทำการเปลี่ยนไฟเป็นหลอดไฟสีขาวนะครับอันนี้อยู่ที่ 10,000K นะครับเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับส่วนไฟ3ดวงนี้จะติดมากับตัว ชุดที่เป็นชุด F150 นะครับ150ที่ติดมาให้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวปิดไฟนะครับจะได้ดูชัดๆว่าพื้น body เป็นยังไงนะครับ body ตัวนี้นะครับกระจังหน้านี้เขาเรียกว่า F150 นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะเราเปลี่ยนทั้ง ถึงนี่เลยนะครับคือคันนี้เปลี่ยนทั้งคันลอกมาครึ่งคันเลยครับเหลือแค่ฝากระโปรงอย่างเดียวที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับคือลอกครึ่งคันลูกค้าบางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเปลี่ยนแค่นี้หรือเปล่าเหมือน F150 Spider ไม่ใช่เพราะว่าคันนี้มีการตีโป่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึงรายละเอียดอื่นเนี่ยผมขอบอกนะครับว่าชุดเครื่องยนต์ของ XLT เนี่ย 2021 ยังเป็น 2,200 160 แรงม้าเหมือนเดิมนะครับแรงโม้ไม่มีนะมีแต่แรงม้านะครับทีนี้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับมันไม่มีฝาครอบเครื่องแล้ว นะครับ 2021 ไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีแล้วนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงไม่มีนะครับน่าจะทะเลาะกันนะครับก็เลยเลิกไม่ได้ทำด้วยกันแล้ว นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ชุดฝากระโปรงก็มีโช้คให้ทุกคันเครื่องยนต์เนี่ย2,200นะครับ160 แรงม้านะครับทีนี้ด้านหน้าที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับ ตรงนี้ที่บอกว่าเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะแตกต่างจากคันอื่นที่ว่าถ้าเป็น XLT คันอื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยกว้างสังเกตตรงนี้ครับ มันไม่ได้เหมือนหัวปลาดุกนะครับลูกค้าบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยมันใหญ่แค่ตรงนี้หรือเปล่าด้านท้ายเราก็ทำนะครับทั้งคันคือมันจะใหญ่ขึ้นมาอีกถ้าเอาง่ายๆคือมันเท่า Raptor เลยนะครับเท่า Raptor เลยมันจะมีความใหญ่ความนูนเวลาที่จอดมันจะดูเต็มหน้าเต็มเท้าเต็มตามากนะครับพร้อมกับชุดไฟที่ผมทำให้เนี่ยชุดไฟพวกนี้นะครับ ที่ทำให้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกชุดไฟที่เป็น เนี่ยครับ กลางคืนสว่างแสบตาแน่นอนนะครับ Fortuner เรียกพี่น้องกันได้นะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับกับรุ่นนี้นะครับเป็นพี่น้องกันได้เลยนะครับ ฮะถ้ามันสูงไปลูกค้าก็ไปปรับสามารถปรับไฟปรับอะไรขึ้นส่วนไฟตัว C ตัวนี้จะมีมาให้กับชุด F150 ทุกชุดอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นล้อขอบ 16 นะครับ เขาเรียกล้อแม็กลาย ดอกไม้นะครับส่วนมากจะเรียกลายดอกไม้เห็นไหม เป็นลายดอกไม้ตัวนี้นะครับพร้อมกับยาง BF Goodrich นะครับตัวนี้จะเป็น 265 70 นะครับขอบ 16 ล้อเดิมมันขอบ 17 นะครับแต่ใส่ 16 ไปแล้วทำไมล้อใหญ่ขึ้นนั่นนะครับเพราะว่าด้านใหญ่ของยางมันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ BF Goodrich เนี่ยนะครับเขาเป็นผ้าใบ 10 ชั้นครับยาง 1 เส้นเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะถ้าถือเทียบกับ Hankook เนี่ยผมไม่รู้นะว่าหนักเท่าไหร่แต่รู้ว่า ถ้าเทียบกับ Hankook เลย Hankook จะเบากว่า BF Goodrich มากนะครับผมแนะนำว่าแล้ว BF เนี่ยมันไม่เสียงดังผมกล้าพูดเลยว่าใกล้เคียงกับยาง HT เลยนะครับใครบอก BF เสียงดังเนี่ยผมเถียงผมขับรถส่งลูกค้าลงเหนือล่องใต้ผมว่า BF Goodrich เนี่ยเงียบพอๆกับรถที่เป็นยาง HT จริงๆนะครับอันนี้คือยาง AT นะครับ BF ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ข้างบนด้านข้างผมทำโป่งขึ้นมาพร้อมกับชิ้นที่เป็นตัว แบบนี้ครับ ซุ้มล้อเรียบนะครับมันจะดูเข้ากับรถมากนะครับแบบนี้นะครับมันจะดูทำให้รถดู มันเหมือน Raptor ครับมันเป็นเหมือนพวกรถที่เป็น performance ทุกอย่างนะครับทีนี้ XLT 2021 ผมก็ดีใจนะที่ผมไม่ต้องมานั่งทำอันนี้นะครับเพราะอันนี้ครอบดำมาให้เลยแต่ไม่ใช่ดำด้านเหมือนเดิมแล้วนะครับเป็นดำเงานะครับส่วนระบบป้องกันการโดนมอไซค์ตบนะครับปึ้งอย่างเงี้ยก็ยังมีให้เหมือนเดิมเพราะว่า XLT เขาไม่มีเกลียวที่แบบว่าแก๊ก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 เหมือนรุ่นอื่นนะครับคือไม่ใช่ XLT หรอกรุ่นไหนของ Ford ทุกรุ่นเลยครับแบบนี้หมดนะครับแบบนี้เลยปึ้งโดนชนไปอย่างนี้นะครับไม่มีแบบเกลียวพังเกลียวหักนะครับไม่มีแล้วนะครับต่อให้เราโดนมอไซค์ชนในเมืองเราก็ไม่ต้องไปโกรธเขานะครับเพราะว่าผมคนนึงก็ชอบขับมอไซค์แล้วก็ชนกระจกรถคนอื่นเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงตรงนี้ครอบผมก็ครอบเป็นดำด้านให้ดำเงา ของเดิมมันเห็นไหมมันเป็นดำเงารุ่นก่อนอ่ะเราจะทำเป็นดำเงานะครับแต่อันนี้ผมสั่งพิเศษมาให้ลูกค้านะครับจะเป็นดำเงาเหมือนกันกับตัวมือเปิดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นแปลกตานี่ครับ วันนี้ผมแต่งตัวสุภาพนะ ไม่ใช่รองเท้าไม่ได้ให้ดูกางเกงสแล็กนะครับ ให้ดูเห็นไหมครับบันไดจะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นบันไดแรปเตอร์นะครับ เวลาเราขึ้นลงเรามีพ่อแม่ที่แก่ๆ มีปู่มีย่าเราจะพาไปหาหมอจะขึ้นรถเนี่ยแบบนี้ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปแบบ ถ้าแต่ก่อนเนี่ยมันจะนิดเดียวเองนะบันไดเดิม XLT เล็กมากนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมทำการ ติดตั้งให้เพิ่มนะครับ เป็นกาวนะครับผม 3M ไม่ใช่เป็นเจาะนะครับ ต้องทำความเข้าใจลูกค้าก่อนว่า แบบนี้เราติดเพื่อความสวยงามนะครับ เราไม่ได้ติดแบบเจาะยึดลงไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าสังเกตหลายท่านว่าคนที่ซื้อรถกับผมเนี่ยทำไมไม่ติดกันสาดให้ลูกค้านะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยกันสาดนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้ลูกค้าติด ถ้าลูกค้าไม่สูบบุหรี่ในรถ นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยสูบบุหรี่ในรถนะครับ เวลาสูบก็เปิดกระจกนิดเดียวอะ่ะ แล้วให้มันอากาศออกไม่ได้เปิดหมดอะไรเงี้ย แต่คือพอเราติดกันสาดไปแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่มาจากโรงงาน เดี๋ยวนี้มันไม่มีจากโรงงานแล้วนะ เป็นกาวติด พอติดปุ๊บลูกค้าขับมันจะมีเสียง มันจะเข้าใจอารมณ์ว่าการขับแล้วมันมีเสียงวืดวืดวืดเนี่ยมันน่ารำคาญนะครับ ก็เลยจะไม่ติดให้ลูกค้าสักรายเลย จนกว่าลูกค้าจะขอร้องให้ผมติดให้ ผมก็ติดให้นะ แต่ว่าผมส่วนมากผมจะไม่ติด ผมจะบอกลูกค้าตรงๆว่าพี่มันมีเสียงนะ พี่รับได้ไหมบางทีพี่แบบ ขี้รำคาญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะมันไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ ทีนี้มาถึงด้านท้ายเหมือนกันครับเห็นไหม wide body มันจะดูใหญ่มากตรงเนี้ย มันใหญ่เท่า ข้างหน้าเหมือนกันเลย คือไม่ใช่ว่าทำข้างหน้าข้างหลังไม่ทำนะ คือทำทั้งหมดนะครับ ตี wide body ไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเดินมาดูข้างหลังก็ได้ครับ จะเห็นว่ามัน balance กันทั้งหมดนะครับ ข้างหลังนะครับ balance กันทุกอย่างเลยนะครับ ด้านหลังจนถึงตัวด้านหน้านะครับ มันจะไม่ใช่เป็นรถหัวปลาดุกนะครับ บางคนลูกค้าคิดว่าทำได้แค่ด้านหน้าด้านท้ายไม่ทำเลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นไฟตัว C ให้เป็นรมดำให้ที่เราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็จะติดแบบนี้เลยนะครับ ดูสัญลักษณ์แปลกๆแบบนี้นะครับ ส่วน roll bar ก็ติดเป็นของ Outlander ให้นะครับ มาถึงตัวกันชนท้ายตัวนี้นะครับ Outlander ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเข้ารูปจริง ๆนะครับ พร้อมใช้งานได้จริง ๆ นะครับ เนี่ยเวลาจะขึ้นจะเหยียบ เราสามารถขึ้นแล้วขึ้นไปเหยียบได้เลย บางรุ่นก็จะไม่มีที่ให้เหยียบนะครับ แล้วฝาท้ายผมทำการติดตั้งตัวผ่อนแรงให้นะครับ อ่ะตัวผ่อนแรงตัวนี้ จะเป็นเส้นๆ อันนี้ของเดิมลูกค้าไฟท้ายเดิมนะครับ ที่เราคืนบันไดนะครับ เนี่ยเหล็กเส้นตัวนี้นะครับ ช่วยผ่อนแรงให้เวลาที่ผมเปิดแล้ว มันมีความเบานะครับ เบามากยิ่งขึ้นนะครับในเวลายกผมยกนิ้วเดียวเลยนะ เห็นไหม นิ้วเดียวเลยนะครับ ที่ใช้การยกแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเคลียร์ข้างหลังให้เดี๋ยวผมมาปิดให้อีกทีนึงนะครับ เพราะต้องเคลียร์ของตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาถึงตัว safety ก่อนดีกว่านะครับ safety XLT มีอะไรบ้างนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมเผื่อลูกค้าคนไหนไม่เคยดูคลิปผมนะครับ ล็อกรถเนี่ยนะครับเรากด1ครั้งนะครับ รถ ล็อกแล้ว ถ้าผมกดปลดล็อกนะครับ เห็นไหมครับผมกดปลดล็อกแต่ทำไมถึงเปิดได้แค่ข้างเดียว นะครับบางท่านมีปัญหานี้เหมือนกันอยากให้มันเปิดติดสองข้างเหมือนเดิมทำยังไงอันนี้ผมตั้งมาเพื่อลูกค้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วก็แล้วแต่เราไปห้างไปไหนที่มันไม่คุ้นชินแล้วเรากลัวขึ้นรถแล้วเขามาปาดคอเราข้างหลังอะไรเงี้ยครับใช่ไหมเราก็เลยตั้งระบบนี้ไว้ให้ถ้าเราจะเปิด ให้มันทั้งหมดบานเนี่ยเราต้องกด2ครั้งนะครับกดตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยมันถึงจะเปิดทั้งคันแต่ก็มีวิธีทำนะครับให้มันกลับมาเปิดได้2 4บานเลยนะครับโดยในครั้งเดียวคือเรา กดตรงนี้นะครับ2อันนี้นะครับเรากดค้างไว้รอจนไฟตัวนี้ขึ้นนะครับเรากดค้างไว้แบบนี้นะครับ ค้างไว้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะไฟกระพริบ2ครั้งแล้วนะครับอันนี้ผมล็อกนะผมล็อกรถอยู่นะ ล็อกอยู่นะครับ และเมื่อผมปลดล็อก1ครั้งกดแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวเลยปึ้ง เปิดทุกบานครับ จริงๆอันนี้คือค่าโรงงานนะครับแต่ผมจะตั้งให้ลูกค้าแบบนี้ถ้าผมกลับไปตั้งเหมือนเดิมทำยังไงก็เหมือนเดิมเลยครับลูกค้าก็กดกุญแจ ล็อกและปลดล็อกค้างไว้รอจนไฟขึ้นนะครับรอจนไฟขึ้นกระพริบ2ครั้งนะครับก็จะเป็นการเซตค่าที่ผมตั้งไว้แบบว่าล็อกแบบนั้นให้ได้แล้ว โอเคครับเมื่อมาถึงในรถนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะเห็นอย่างแรกนะครับก็คือไอ้กลมๆตัวนี้นะครับเป็นการเปิดไฟนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปกลมๆเนี้ย ขอเล่นตรงประตูก่อนนะครับ ลูกค้าบางท่านขับรถฟอร์ดไม่รู้เติมน้ำมันตรงไหนนะครับหาไม่เจอนะครับอันนี้ปัญหาใหญ่เลยบางคนก็มามุดแล้วมุดอีกเติมน้ำมันตรงไหนน้อง นู่นนั่นนะครับวิธีเติมน้ำมันของรถฟอร์ดนะครับไม่ยากนะครับ ถ้าเรากดปลดล็อกประตูเนี่ยนะครับ รถจะสามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้เลยนะครับเด็กปั๊มเขาจะรู้นะครับเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยลูกค้าต้องลงไปเติมน้ำมันเองนะครับจะไม่มีเด็กปั๊มเหมือนบ้านเรานะครับทำให้เราต้องปลดล็อกตรงนี้ให้ทุกครั้งที่เราจะต้องเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ที่เห็นบันไดเห็นไหมมันจำเป็นนะ ผมเท้าประมาณเบอร์42เนี่ยเวลาผมจะลงหรือผมจะอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างจะใหญ่นะครับมันจะไม่ก้าวไม่มีทางพลาดเหมือนตัวบันไดเดิมนะครับก็จะมีข้อดีที่ว่าเวลาเรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เราจะพาไปหาหมอไปอะไรเงี้ยเราพาเขาขึ้นนะครับคือข้อดีมันคือเขาขึ้นเขาลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเราไม่ต้องแบบ สไลด์ลงอย่างนี้นะครับเราเป็นคนหนุ่มนะครับทำได้แต่ว่าบางทีคนแก่ก็จะขึ้นยากรถก็ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับบันไดตรงนี้ที่ผมติดให้คือก็มีประโยชน์เวลาที่เราลงและขึ้นนะครับตรงนั้น โอเคมาถึงตัวนี้ที่ผมยังพูดไม่จบนะครับ มันจะหมุนได้ทั้งหมดมีทั้งหมด1 2 3นะครับระดับ1เนี่ยคือเปิดไฟหรี่นะครับ ระดับ1คือเปิดไฟหรี่ระดับ2คือเปิดไฟเต็มระดับ3เปิดไว้เลยครับคือไฟออโต้นะครับถ้ามันมืดนะครับแสงมันก็จะติดขึ้นมาเองส่วนตรงนี้คืออะไรถ้าผมกดนะ สังเกตนะครับถ้าผมกดหน้าจอตัวนี้กับหน้าจอข้างหน้าจะมืดลงด้วยนะครับผมกดเห็นไหมผมกดไปมืดมืดทั้งคู่เลยเห็นไหมครับ นะครับจะมืดหมดเลยนะครับรวมถึงพวงมาลัยด้วยนะพวงมาลัยก็แสงหายนะครับแสงจะหายไปด้วยแสงจะมืดลงมืดลงข้อดีคืออย่างผมเนี่ยใส่แว่นเนี่ยผมเป็นคนตาแพ้แสงถ้าสมมติผมขับกลางคืนแล้วมันจ้าเกินไปผมก็จะแสบตาผมก็จะต้อง มีตัวที่ลดตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกนะครับ ปรับกระจกนะครับก็ง่ายๆครับอันนี้พับกระจกกดพับได้เลยกระจกก็จะพับตรงนี้นะครับปุ่มนี้นะครับตัวนี้กระจกทางขวาก็เลื่อนปรับทางขวาได้เลยปรับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับเรามาถึงตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็คือ LIM ถ้าพูดภาษา วัยรุ่นทั่วไปคือมันคือตัวล็อกคันเร่งไฟฟ้าเลยครับ ฟอร์ดเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับติดเพิ่มก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าจะทำนะครับ ไม่ได้แนะนำนะแต่ติดแล้วก็ดีอยู่โอเคแต่มาถึงตัวนี้ LIM เรากด1ครั้งตึ้งขึ้นคำว่าเซตกิโลเมตรขึ้นมานะครับ แล้วกดบวกไป ผมกดไปเห็นไหม60กิโลเมตรทับ H ก็คือ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเหยียบคันนี้ให้ตายยังไงมันก็ไม่เกิน60นะครับเพราะว่ามันล็อกคันเร่งไว้ที่60ไม่ให้เหยียบเกินนี้เหยียบจะยืนเหยียบอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่เกินนะครับส่วนปุ่มด้านบนโอเคตรงนี้คืออะไรนะครับ ปุ่มด้านบนพวกนี้นะครับก็คือใช้เลื่อนหน้าจอไหมความเร็วเท่าไหร่นะครับระยะน้ำมันจนหมดถังนี่เราไม่ต้องไปหาเกณฑ์นะเกณฑ์น้ำมันเหลือเท่านี้รถวิ่งได้อีกกิโลนะครับเราไปดูเลย89กิโลเมตรถ้ามันเหลือศูนย์ลูกค้าสามารถวิ่งได้อีก100โลนะครับผม confirm เลยถ้า100โลไม่ถึงเนี่ยผมจ่ายค่าน้ำมันให้เลยนะ วิ่งถึง100โลจริงๆนะครับ0กิโลเมตรนะผมลองมาแล้ว120ด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้คืออะไรรูปนาฬิกานะครับไม่ใช่วัดรอบนะครับเป็น Cruise Control นะครับลูกค้ากด1ครั้งนะครับตึ้งมันจะขึ้นมาคำว่าเซตนะครับเซตนะครับไม่ใช่เซ็กครับอ่านดีๆนะครับเซตนะครับกดเซตปุ๊บเรากดบวก มันจะบวกไม่ได้เพราะว่ารถไม่มีการเคลื่อนที่ระบบ Cruise Control เนี่ยจะทำงานได้ต่อเมื่อเราวิ่งแล้วที่40กิโลเมตรขึ้นไปเท่านั้นนะครับเราถึงจะวิ่งได้นะครับผมเมื่อเรากดวิ่งได้เนี่ยมันก็จะล็อกความเร็วได้เราสามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วก็ได้นะครับส่วนฝั่งซ้ายมือไว้ทำอะไรนะครับ ซ้ายมือทางอะไรอันนี้ volume นะครับ volume นะครับกดเพลงเลื่อนเพลง next เพลงอะไรพวกนี้แหละครับตรงนี้รับโทรศัพท์มีบลูทูธนะครับโทรศัพท์นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ปิดเสียงนะครับตั้งค่าหน้าจอ home สมมติมันอยู่หน้าอย่างเงี้ยเราจะกดไป home แล้วขับรถอยู่กลับมาหน้า home เลยเราจะตั้งค่าระหว่างขับรถเราขับอยู่ก็กดตรงรูปนี้ ก็จะมาที่ตั้งค่าแบบนี้เลยสะดวกสบายครับไม่ต้องไปเอามือไปกดไปพะวงนะครับส่วนระบบแอร์เนี่ยก็ยังมีนะครับมีเลือกเป่าตีนเป่าขาเป่าหน้านะครับเป่าทั้งหมดเลยครับเลือกแอร์แต่แอร์เนี่ยมันจะไม่ใช่ auto จะเป็นแอร์หมุนนะครับลูกค้ามาเลือกน้ำยาเลือกอะไรกันเอาเองตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ควบคุมพัดลมไปนะครับผมทีนี้ปุ่มอันนี้คืออะไรรถลื่นไถลนะครับ รถลื่นไถลเขาจะมีให้ปิดปุ่มนะครับตรงมือผมตรงนี้นะครับ
ตรงไหนครับ
มองไม่เห็น ตรงนี้นะครับ 3 2 1ปุ่มนี้นะครับเขาจะมีให้ปิดนะครับ ก็คือเป็นรูป traction control ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเนี่ยมันติดอยู่แล้วนะครับ ที่มีให้ปิด เพราะว่านะครับเวลาลูกค้าติดหล่มขึ้นมานะครับ ลูกค้าจะต้องปิดระบบ traction control ตัวนี้นะครับ เพราะถ้าลูกค้าไม่ปิดเนี่ยนะครับ จะทำให้รถมันไม่สามารถที่จะวิ่งไปได้นะครับผมก็คือมันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นระบบ traction control ก็คือป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ลูกค้าต้องปิดทุกครั้งที่ลูกค้าติดหล่มนะครับเขามีให้ปิดนะครับ ไม่ใช่แต่ว่าจะเอาไปปิดเวลาเราวิ่งปกติไม่ได้นะครับ จะไม่แนะนำนะครับรถมันจะ drift เอาจะหมุนเอานะครับ ถ้าอยาก drift ลูกค้าก็ นั่นแหละครับ ก็ไปปิดระบบมันซะนะครับผม ส่วนไฟแดงๆเนี่ยไม่ใช่ไฟเกียร์นะครับ มันเป็นไฟกล้องตัวบันทึกหน้ารถที่ผมติดให้ลูกค้าก็จะใช้ไฟ 12 โวลต์ตัวนี้เลี้ยง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ติดให้เพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดไปวันนี้นะครับ คันนี้ผมจะไปส่งมอบที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบฟอร์ดมากๆนะครับ ผมชอบคือพวงมาลัยไฟฟ้า เห็นนิ้วผมนะ นิ้วเดียวนะครับ แต่เราเห็นไหมเราโยก คือมันเบามากครับลดน้ำหนักเนี่ย2 ตันเนี่ยแล้วโยกได้อย่างเงี้ยเนี่ย คือพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเขาจะทำงานตามความเร็วของล้อนะครับ ยิ่งวิวหรือล้อมีการหมุนมากเท่าไหร่ พวงมาลัยก็จะหนักขึ้นหน่วงขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้มันเบาๆไงเราเข้าห้างเราไปอยู่ในห้างเราจะถอยรถจอดรถเนี่ยเราหมุนมือเดียวอย่างเงี้ย มันสะดวกสบายครับเราไม่ต้องไปใช้มือแบบ2มือเหมือนรถที่เป็นไฮดรอลิกทั่วไปนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นข้อจำเป็นเหมือนกันนะครับที่ได้ใช้งานจริงๆ ส่วนระบบเกียร์ XLT มีกี่เกียร์มี 6 เกียร์นะครับ 6 เกียร์มี PIND ทั่วไปนะครับ D คือ 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามี S เราตบมา S เนี่ยจะสามารถเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ เกียร์ธรรมดาคือลูกค้าสามารถเลือกเข้าเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดาก็คือแบบ เลือกเกียร์เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 จะเลือกเกียร์ไหนก็สามารถเข้าเกียร์มา S แล้วก็บวกลบเนี่ย D S แล้วก็บวกลบปึ้งปึ้งแล้วหน้าจอมันจะขึ้นหน้าจอว่าเห็นไหมครับเป็นเลข2นะครับ มันจะขึ้นเป็นเลข2แบบนี้เลข2แบบนี้ก็คือบอกเกียร์ว่าอ๋อตอนนี้เราอยู่เกียร์2นะเราสามารถเลือกเกียร์2ได้เกียร์1ได้เห็นไหมครับจะออกตัวเราจะขึ้นเขาใช้แบบนี้เอานะครับเหมือนเกียร์ธรรมดาครับไม่ต้องกลัวว่าการทำงานจะไม่เหมือนกับเกียร์ธรรมดานะครับทีนี้สำหรับคนมีครอบครัวด้านหลังนะครับ ที่จำเป็นเลยนะครับก็คือ ISOFIX นะครับเรามีให้หมดนะครับจากโรงงานสามารถติดตั้งได้2ตัวเก้าอี้แบบนี้ ISOFIX แล้วก็อันนี้คือเบาะหนังจากโรงงานนะผมไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับติดตั้งเพิ่มแค่พรมตัวนี้ที่ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับเบาะหนังจากโรงงาน ISOFIX มีให้นะครับแล้วก็วิธีการที่เราจะพับเบาะเนี่ยมันก็สามารถพับได้2แบบเหมือนกันนะครับเราสามารถดึงเบาะขึ้นมานะครับแล้วก็พับแบบนี้ได้นะครับแบบนี้ก็คือเป็นการพับเบาะลูกค้าจะเอาไว้ แอบเงินภรรยาหรือว่าจะเอาไว้เก็บลูกปืนนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าบางท่านสะดวกนะครับผม แล้วอันนี้เป็นการพับเบาะแบบนี้นะครับก็จะมีแม่แรงถอดยางอะไหล่ให้อยู่ด้านหลังแบบนี้ให้นะครับผมตรงนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวนะครับ Ford Ranger XLT นะครับ 2021 นะครับที่ทำการแต่งเต็มคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งมอบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือโทรหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างและ LINE ID ด้านล่างนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมขอบคุณครับ